สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูบ่อปลานะครับ ที่ผมเลี้ยงนะ ก็คือบ่อปลาดุกครับผม จะไปดูว่าปลาดุกจะโตขนาดไหนเนาะก็คือสามเดือนแล้วครับที่ผมลงเนาะ ตอนนี้ก็ลมแรงมากครับท่านผู้ชมดู เรื่องนี้ระนาบหมดเลยครับ ตอนนี้ก็วันที่ผมถ่ายนี้ครับท่านผู้ชมเป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบเมษายนครับผมดูสภาพอากาศครับท่านผู้ชม ครึ้มมาแล้วครับ ก็คือฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับสำหรับลำพูนนะก็คือภาวนาให้วันนี้ฝนตกแล้วกัน โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบ่อกันนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมก็คือบ่อปลาดุกที่ผมเลี้ยงนะก็คือผมลงไปทั้งหมดก็สองร้อยตัวครับก็คือ เป็นเวลา สามเดือนแล้วครับเดี๋ยวยังไงผมจะเปลี่ยนน้ำเนาะแล้วก็ จะมาดูว่า ปลาดุกจะตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะกับสามเดือนเนาะ นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะเปลี่ยนน้ำวิทน้ำนะโอเคครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็วิทน้ำเสร็จแล้วครับนี่ครับ ปลาก็ตัวก็โอเคนะผมว่า สามเดือนครับสามเดือนเองครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ท้องท้องยังใหญ่เลยอะ
นี่ครับสามเดือนเองครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม มาผมจะให้ดูนี่มือผมนะ ดูครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่แล้วครับนี่เนาะ เปลี่ยนน้ำครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนน้ำมา หนึ่งเดือนแล้วครับก็คือเปลี่ยนเดือนละครั้งครับท่านผู้ชม ผมให้ดูอีกนี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมนี่พอได้กินอยู่ครับ สำหรับ บ่อปลานะหลังบ้านครับ นี่ครับ ตัวโอเคแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวรอติดตาม ต่อจากนี้แล้วกันเนาะผมจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมได้ทานกันนะครับได้ดูกันด้วย นี่ครับ ตัวโอเคแล้วครับผมลงไปทั้งหมดสองร้อยตัวครับท่านผู้ชมบ่อไม่ใหญ่บ่อเล็กๆนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงผมจะทำเมนูอะไรก็คอยติดตามชมกันครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ดู
มันมีใหญ่กับเพื่อนมันมันน่าจะกินเยอะกับเพื่อน แต่ตัวนี้น่าจะกินเยอะกับเพื่อนท้องมันลึกอะตรง อึทำไมท้องป่องวะ ทำไมท้องป่องวะ
ก็คือเสร็จแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม นี่ครับ เวลาสามเดือนครับก็คือสามารถที่จะ นำมาเป็นอาหารของเราได้แล้วครับท่านผู้ชม ปลาดุกที่ผมเอามาก็คือปลาดุก ยักษ์รัสเซียครับผม รัสเซียนี่โตเร็วครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับท่านผู้ชม เป็นบ่อไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็คือปลาดุกผมจะนำไปทำเป็นอาหารก็นี่ครับได้มาแล้วสี่ตัวเนาะที่ผมคัดไซส์นะครับก็คือไซส์ใหญ่ๆเลยนะไซส์ใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะจับให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ระวังนี่ครับปลาดุก เดี๋ยว โดนตำครับเงี้ยง <laughs> นี่ครับ โอ้ นี่นะท่านผู้ชม เนี่ยครับกำลังย่างน่าอร่อยนะครับท่านผู้ชม เลี้ยงง่ายโตเลยครับปลาดุก ว่าจะทำไปผัดกะเพราครับผมก็คือ ไปทอดเนาะให้แห้งก่อนครับแล้วค่อยนำไปผัดเป็นกะเพราครับสำหรับ เมนูเย็นนี้ครับผม นี่ครับผัดเผ็ดปลาดุกครับผม กับบ่อที่เราเลี้ยงไว้หลังบ้านครับผมท่านผู้ชมท่านใดมีสถานที่เล็กๆหรือว่าเป็นกระชังบกก็ได้ครับสามารถที่จะเลี้ยงได้ครับปลาดุกนะ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับผม สามเดือนก็ได้ผลผลิตแล้วครับนะสามารถจะนำเป็นอาหารได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม